สรุปผลตรวจครั้งที่หนึ่งนะครับ มีเก็บความเรียบร้อยนะฮะข้างซับนะฮะ ซีโคนยาแนวเลอะไม่เรียบร้อยสีเปื้อนนะครับผม โอเค มาดูในส่วนของห้องรับแขกห้องแรกฮะก็เริ่มจากพวกนี้ฮะเดี๋ยวให้อัดสกรูลงไปอีกนิดนึงเนาะสกรูไม่แนบเพจนะแล้วเก็บความสะอาดนะครับผม ครับใช้ได้นะฮะ สีด่างขาวงกบนะฮะ ผนังนะฮะ ดูให้แล้วนะครับ ก็เรียบร้อยดีนะฮะไม่มีรอยแตกร้าวนะครับผม ฝ้านะฮะไฟแสงสว่างติดเรียบร้อยดีนะฮะ แล้วก็ ไม่มีแตกร้าวนะครับผมวันนี้ลองปิดไฟนะฮะ โอเคโอเคอยู่นะฮะ มาถึงในครัวนะฮะ ครัวเนี่ยเริ่มเริ่มจากผนังนี้ ไม่เรียบนะฮะแล้วก็บานเนี่ยมันปิดค่อนข้างจะฝืดนะฮะ จังหวะนี้ค่อนข้างฝืดนะฮะเดี๋ยวให้ปรับบานให้นะครับผม แล้วก็ความสะอาดชุดล็อกนี่นะฮะ โดยรวมห้องโถงนะฮะ นะครับ ก็ค่อนข้างจะเย็นใช้ได้ ห้องนอนนะครับ อย่างแรกเลยแล้วก็ เรื่องของการปิดล็อกนะฮะ อันนี้สะดวกนะฮะตรวจให้แล้วนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันเอียงครับนะฮะเอียงโด่งขึ้นนะครับผม เรื่องงานสีก็เรียบร้อยนะฮะดู smooth นะฮะไม่มีด่าง บานไม่แตกวงกบไม่บิ่นนะครับผม นะฮะแต่บริเวณประตูเนี่ยมันจะมีเรื่องของคราบกาวกับธรณียุบนะฮะเดี๋ยวให้น้องแก้ให้นะครับ สีผนัง นะฮะ จะมีเรื่องของผนังร้าวนะครับ ครับผนังแตกร้าวนะครับผม พื้น อะไรก็ตรวจให้หมดแล้วนะฮะ ลองเหยียบให้หมดแล้วนะครับตามพื้นห้องนะครับแน่นนะครับผม ทีวี test ไปแล้วนะฮะ เดี๋ยว test ไฟนะครับ โอเคมาครบนะฮะไฟ แสงสว่าง ปิดได้ครับโอเค ในส่วนนี้จะมีบัวนะฮะ นะฮะบัวถลอกนะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนบัวให้นะครับเรื่องไฟก็เรียบร้อยนะฮะ ไฟปลั๊กหนึ่งก็เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีเก็บความเรียบร้อยรอบเฟรมหน่อยนะฮะ พวกเป็นเส้นแตกนี่นะฮะเมื่อกี้ได้เดินอยู่เห็นเป็นเส้นแตกตรงนี้เดี๋ยวผมเอาแปะติ๊กเกอร์ให้ นะฮะ รอยร้าว นะฮะ รอยร้าวนี่นะฮะโอเค นอนนะฮะที่เพิ่มเติมมาคือเรื่องรอยร้าวนะฮะตอนชุดนี้นะครับผม ห้องน้ำมีเป็นรอย ตั้งแต่จุดนี้นะครับ สีผิวประตูนะฮะความสะอาดเปื้อนเลอะนะฮะ แล้วก็เก็บซิลิโคนยาแนวขอบข้างนะฮะ อันนี้ test น้ำไม่อยู่แล้วครับ test น้ำนะฮะ นะครับ test น้ำไม่อยู่นะครับ นี่ก็เตรียมหล่อ test น้ำอยู่นะฮะจะมีเรื่องของกระจกนะฮะ กระจกบิ่นตรงนี้นะฮะ แล้วก็พวกยาแนวนะฮะฝ้าผิวไม่เรียบนะฮะ โอเคครับเดี๋ยว test น้ำแล้วจะมาสรุปในห้องน้ำให้อีกครั้งนะครับผมโอเคฮะ ทดสอบระบบน้ำนะฮะห้องน้ำมาสรุปให้อีกทีนะฮะ เราเปิดนี่นะฮะเรามาลองสังเกตที่นี่รั่วป่ะ อ่าไม่มีน้ำรั่วโอเคครับ สายฉีดชำระ นะครับ โอเคครับ ชักโครกติดตั้ง แน่นนะครับ ระบายก็พอใช้ได้ครับ น้ำไม่ขังนะครับน้ำไม่ขัง น้ำไม่ขังแต่อันนี้เป็นเรื่องปกตินะฮะขังมุมนี้เรื่องปกตินะฮะเพราะว่านี่มันวงกลมแล้วนี่มันพื้นเดียวนะฮะจะขังอยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับ น้ำในถ้วยก็เป็นเรื่องปกตินะฮะอันนี้ฉีด ลองไอ้ให้แล้วนะฮะน้ำไม่ขังก็เหลือแต่เรื่องยาแนวนะฮะ ห้องน้ำนะครับผม เดี๋ยวจะลองเรื่องระบบอากาศ ดูดอยู่ไหมโอเคดูดอยู่นะฮะ น้องลองปิดไฟหน่อยครับ ลวงมาแล้วฮะโอเค ทดสอบสายน้ำอุ่นนะครับ โอเคนะฮะตรวจชุดครัวนะครับ ระบบน้ำครับน้ำไหลโอเคนะฮะ โอเคทดสอบปล่อยน้ำนะครับ เมื่อกี้ถึงระดับโอเวอร์โฟลว์แล้วนะครับ นี่นะฮะ โอเคนะฮะน้ำระบายมาดีนะฮะไม่รั่วนะครับ โอเค อันนี้เตานะฮะเรียบร้อยดีนะครับ ที่ดูดควันก็เรียบร้อยดีนะครับผม ต่อ อ่า นะฮะ น้องขอยืมกระดาษ พี่ยืมกระดาษเอ๊ะจริงๆฮะ นี่นะฮะ นี่นะครับ ดูดทำงานโอเคนะฮะ ดูดควันนะ หน้าบานอะไรก็ ปิดเปิดตัวนี้เป็นตัวกดกระเด้งนะฮะ โอเคปิดเปิดโอเคนะฮะ หน้าบานปิดเปิดโอเคนะฮะ นี่ความสะอาดนะครับ โอเค สอบโค้ดนะครับ โอเค เรียบร้อยดีนะครับ เรื่องระบบปลั๊กไฟอะไรนะฮะ ก็เรียบร้อยนะ เป็นระบบป้องกันไฟรั่วไฟดูดนะครับ ตัดให้แล้วนะฮะ โอเคนะฮะ ชุดครัวนะฮะ ก็จะมีปลั๊กอยู่อีกจุดหนึ่งก็คือตัวนี้นะฮะ เรียบร้อยดีนะครับ ฝากพวกช่องพวกนี้ก็คือความสะอาดข้างๆนะครับ แล้วก็ปลั๊กตัวนี้อีกตัวนะฮะ เทสนะฮะ กระแสไฟไม่รั่วนะฮะ ศูนย์ศูนย์ มาครบนะฮะ สองร้อยสามสิบเจ็ดโวลต์นะครับผม โอเคครับ โดยรวมชุดครัวก็จะเป็นพวกความสะอาดซะส่วนใหญ่นะครับ ความสะอาดยาแนวนะครับผม ความสะอาดยาแนวจบงาน นี่นะครับ ทดสอบพื้นระเบียงนะครับ ปลั๊กนะฮะ รถไฟห้องนี้นะครับ ปลั๊กระเบียงนะฮะ ตัวนี้ต้องเป็นปลั๊กกันน้ำและกันดูดนะฮะ เราจะลองทดสอบดูนะครับผม โอเคครับ ตัดนะครับ ดับนะครับ นี่เป็นงานระเบียงนะฮะ ผมกำลัง test slope ระเบียงอยู่ฮะ เดี๋ยวก็ลองไอ้นี่ด้วยเลยฮะ นี่ฮะ ลองฉีดตัวบานระเบียงไปด้วยเลยนะฮะ นี่ฮะ ลองฉีดบานระเบียงไปด้วยเลยฮะ นี่ฮะ ก็ลองดู slope นะฮะ มันจะมีเรื่องของอ่าผิวราวระเบียงนะฮะ ที่ไม่เรียบนะครับ สีเปื้อนเลอะพวกขอบเฟรมบุบนะฮะ นะฮะ เก็บการรอบเฟรมไม่เรียบร้อยนะฮะ นี่นะฮะ เป็นสนิม ถลอกอย่างนี้ฮะ สีด่างนะครับผม สีด่างสีด่าง แล้วก็ อ่า เนี่ยฮะ งานสีไม่เรียบร้อยนะฮะ น้ำขังบนนั้นนะครับ เดี๋ยวเราลองดูตัวนี้เปิดออกนะ อ๋อ ไม่ออก เดี๋ยวต้องให้โครงการเราเปิดให้ โอเค ผ้านะฮะ พยายามเทสให้นะครับ ฉีดน้ำเข้าไป ฉีดน้ำไปในท่อนะฮะ ความเย็นระบบแอร์นะฮะ เบื้องต้นนะฮะ ก็โอเคอยู่นะฮะ อยู่ที่สิบที่เก้านะฮะ ของห้องโถงนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องนอนนะฮะ เรียกโหลดต่ำสุดอยู่นะฮะ หน้าเครื่อง นี่นะฮะ เจ็ดลงไปเจ็ดลงไปแปดเก้านี่นะฮะ ถือว่าโอเคฮะ ทำความเย็นได้ดีนะฮะ โอเคครับ อินฟราเรดสแกนนะครับ หาความชื้นนะฮะ ฝนตกบ่อย นะ ยังปกติอยู่นะครับ ไม่มีความชื้นนะฮะ นะฮะ เดี๋ยวไปดูที่ระเบียง
มีคุยกับน้องติดไป
ผ่านคนจะเป็นไงฮะ โอเคนะฮะไม่รั่วไม่ซึม โอเคครับเทสทีวีครับ อันนี้อะไรรายการเลย ทีนี่โอเค ปะ ห้องนู้น ขอเลื่อนอีกช่องนะฮะ โอเคขอบคุณครับมีสองจุดเนาะ